สวัสดีครับกล้วยโฮมคาร์เอารถมาอวดกันอีกแล้วนะครับ New Triton ปี 2018 เลขไมล์น้อยๆ ผ่อนค่างวดเบาๆนะครับ เริ่มต้นค่างวดคันนี้ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับ ตลอดสัญญาแค่ 7,000 บาทนะครับ โอ้โห โปรสุดว้าวใช้เงิน100เดียวนะครับ จบทุกอย่างนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเพิ่มเติมแน่นอน ใครเครดิตดีเอาแถมเงินไปอีก 50,000 บาทเต็มๆเลยนะครับ กับ New Triton เลขไมล์แท้ๆ ไมล์น้อยๆ 50,000 กิโล สภาพ 99%แน่นอนกล้วยโฮมคาร์การันตีเลยนะครับ มีรับประกันหลังการขายนานสูงสุดถึง 3 ปีเต็ม ออปชั่นเต็มๆ ภายในสวยๆ หรูๆ เอาไปให้ครบเลยนะครับ กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ออโต้เบาะหนังแท้นะครับ โครงสร้างเดิมทั้งคัน บอกแล้วครับว่าการันตีว่าสวยสุดเดิมจริงนะครับ สุดๆแบบนี้นะครับ คันนี้คันเดียวทั้งถูกที่สุดและดีที่สุดนะครับ ค่างวดเบาๆ รถปีใหม่ๆ คุ้มค่าน่าใช้ ซื้อไปขับไม่ต้องซ่อมกล้วยโฮมคาร์ที่นี่ที่เดียวนะครับ แบตเตอรี่ใหม่โครงสร้างเดิมๆนะครับ ผ่อนกันยาวๆ สบายๆนะครับ ค่างวดอย่างที่บอกเลยว่าถูกที่สุด 4,500 บาทเท่านั้น